ครับก็สวัสดีปีใหม่ ปีพ.ศ. 2567 สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับปั๊มน้ำของ Hitachi นะครับ อาการมันก็คือมันจะตัดต่อบ่อยๆ จะต้องถอดออกมาดูก่อน ว่ามีเศษฝุ่นอะไรเข้าไปติด หรือว่า ซีลมันสึกหรอไปทำให้ วาล์วกันกลับเนี่ยมันปิดไม่สนิท
มันเย็นก่อน
โอ้ร้อนจี๊ดเลย มือแช่ไม่ได้
คนใช้เยอะไง คนใช้เยอะความถี่มันก็เลยเยอะ มีมอเตอร์มันไม่ไหม้
สำหรับในเคสเนี้ย พ่อบ้านก็พอที่จะทำด้วยตัวเองได้ นี่ตัวนี้แหละ เริ่มต้นจากการถอดฝามันออกมาก่อน เสร็จแล้วก็ถอด วาล์วปิดเปิดออกมา โดยสังเกตนะครับจะมี3ขา แล้วก็จะมีซีลลูกยาง ก็จากการสังเกตเนี่ยซีลมันก็มีการยุบตัวไปด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งก็ปกติ
พอดีมีคนลองปั๊มให้เราพอดี2คน <laughs> ยังไม่อาบน้ำ
เหรอ
จะได้เดินขึ้นไปบอกเขาว่าอ่ะปั๊มน้ำใช่ลอง
พร้อมแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวไอ้กิ๊กมานั่งฟังดูว่าดีขึ้นไหม
ทีนี้ ในส่วนนี้ก็คือมาทำความสะอาด แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ จะเป็นการ กลับด้านของซีลก่อนนะเพื่อ ลองก่อนว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า
ถ่ายอันนี้ไว้แล้วว่าถ้ามันเป็นอีกก็ต้องไปซื้ออะไรตัวนี้มาเปลี่ยน กลับข้างแล้ว กลับด้าน เหลืออีก2คนยังไม่อาบน้ำจะได้เป็นตัวรองว่า
ฮะ แฮ่ ได้อยู่ สรุปของเคสเนี้ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนซีลใหม่นะครับ แค่กลับด้านซีลเข้าไป แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนต่างๆกลับไปที่เดิม ก็ใช้งานได้ปกติ สำหรับอาการที่ มีการตัดต่อของปั๊มบ่อยๆ ก็หายไป
เน่งเปิดยาวเหรอ
ก็เข้าน้ำฉีดสารชำระ มันไป
ไม่เปิดทิ้งไว้เลยป่ะ
ไม่ มันทำงานตลอด
เออ
อ๋อไอ้อันจะมีความอาบน้ำอันนี้ shower
shower
แต่ตอนแรกเงียบนะ
สำหรับในเคสนี้ก็คงจะประมาณนี้ ก็ ขอตัวไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่